สี่ step การเปิดบ้านให้ได้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครที่กำลังมีลูกค้าและและลูกค้าของเรานัดเปิดห้องแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัว step แรกนั่นก็คือ คุณจะต้องมาก่อนเวลาค่ะ จะต้องมาก่อนเวลาเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่มีใครชอบการรอค่ะ และมาก่อนเวลาเพื่อที่เราจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวนั่นเองนะคะ และข้อที่สองเราจะต้องมาเตรียมกวาดห้อง clean ห้อง ฉีดสเปรย์หอมๆ เปิดแอร์เย็นๆเลยค่ะไว้เตรียมรอรับลูกค้าเราจะได้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะ step ที่สามนั้นก็คือเตรียมข้อมูลให้พร้อมค่ะ เตรียมข้อมูลอะไร เราจะต้องรู้ว่าจุดเด่นของบ้านเราหรือว่าคอนโด หรือว่าห้องของเรานั้นมันคืออะไรนะคะ เวลาลูกค้าถามข้อมูลเรานะคะ เราจะได้เตรียมตัวไว้ตอบข้อโต้แย้ง หรือว่าเตรียมตัวไว้ปิดการขายลูกค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ อย่าลืมเตรียมเอกสารสัญญาจะซื้อจะขายเด็ดขาดเลยนะคะ หลายๆคนมาพลาดตรงจุดนี้ค่ะ ลูกค้าโอเคและเตรียมเงินจะวางจองแล้วแต่ไม่ได้เตรียมเอกสารสัญญามาเลย เพราะฉะนั้นนะคะ มาเปิดห้องทุกครั้งหรือว่ามาเปิดบ้านทุกครั้งเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าโอเคแล้วจะได้เตรียมเซ็นกันเลย และจะได้เตรียมไปโอนที่กรมที่ดินกันเลยนะคะ และถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาทำเรื่องอสังหาให้เป็นเรื่องง่ายๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีคนถามว่าอสังหาเนี่ยในยุคนี้มันขายยาก แล้วเรามาทำธุรกิจเนี้ยตอนเนี้ยเราจะไปต่อได้จริงไหม ตัวพี่เองเนาะเติบโตในช่วงโควิด ต้องบอกว่าโควิดอสังหาขายกันเยอะไหมเยอะ แล้วคิดว่าจะมีคนซื้อไหมหลายๆคนคิดว่าไม่มีคนซื้อ แต่ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่พี่ขายดีมากๆ แล้วแม้กระทั่งนักเรียนของพี่นะเว้ยบางคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนปิดได้ภายในหนึ่งเดือนก็มีสองเดือนสามเดือนก็มีบางคนสามเดือนแล้วยังทำไม่ได้ก็มี เพราะฉะนั้นในทุกๆวงการมันมีทั้งคนที่ทำได้และก็คนทำไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับเราว่าจะอยู่ฟากไหนสำหรับพี่นะ ปัจจัยที่ทำให้คนที่ไปต่อได้อะและสำเร็จในธุรกิจนี้คือไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยเขาพยายามที่จะไปต่อจนกว่าเขาจะสำเร็จ แต่สำหรับคนที่ไปต่อในธุรกิจนี้ไม่ได้ เจออะไรกูก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาไปหมดเลย และสุดท้ายก็คือล้มเลิกก็คือยืนระยะไม่นานพอนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่กำลังเดินทางในเส้นทางนี้ มีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่า inbox ก็ได้นะคะ แล้วเรามาทำอสังหาให้เป็นเรื่องง่ายๆไปด้วยกันนะคะ